สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะ สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชาย ผู้ใดดวงดีแน่เนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ เลขอิหยังจั่งค่อยออกมา 00 พะนะ เลขออก 960 ว่าซั่น <coughs> โอ้ 962 960 มันลืมเข้า สองตัวออก 00 มันนะ 62 ออกอีหลี โอ้ 62 ออกอีหลี สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดเนาะ ดวงดีเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดถืกรางวัลบ่เนาะ แต่ว่าก็ถามมาซื่อดอก ผู้ข้าบ่ได้เล่นดอก ผู้ข้าเซาเล่นหวยมาโดนแล้ว เซาเล่นหวยแล้ว เอาเงินซื้อหวยไปเก็บไว้ถ้าซื้ออันอย่างอื่น บ่เล่นหวยแล้วพี่น้อง เซาอบายมุขเข้าคุกในดวงกมล บ่เล่นแล้ว <coughs> จำศีลแล้วบ่เล่นหวยแล้ว สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ผู้เขาเจ้าเล่นก็เล่นอยู่ละเนาะ อยากได้ โชคดี โชคดี สวัสดีค่ะ ลุงหมด ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลุงหมดค่ะ ตั้งแต่เบิ่งนั่น <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณเด้อ ลุงหมด โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังแรงใจให้ มื้อเช้านี่ขึ้นไลฟ์อีกช่องหนึ่ง ตรงนี้บ่เป็นสี่เหลี่ยม บัดเป็นนั่นช็อตแหมพี่น้อง คือเป็นแนวนั้นบ่ เป็นช็อตเสยเลยบัดน่ะ นายแฮงให้ เป็น อันนี้บัดเป็นนั่น เฮ็ดจั่งซี้บัด 5 นาที บัดอันนั้นบัด 40 เท่าใดนะ นาที ลืมอีกแล้ว กดมามับอยู่ก็ลืม กดอยู่บัดนี้ก็ลืม <coughs> ว่าสิเฮ็ดกัน อันนั้นกินของหวานเฮ็ดแล้ว ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ บ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้ไปซื้อกะทิมาใส่ ซื้อกะทิมาใส่แซ่บๆ บ่ทันได้ไปซื้อกะทิ ให้น้องมาก่อน ค่อยสิย่างไป ย่างไปอันเซเว่นจักหน่อย เป็นหวัด เดินไปเซเว่นจักหน่อย